สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีตัวเลขดีๆ มาแบ่งปันกันจ้า พอดีพ่ออุทิศได้ปฏิทินมาเนาะค่ะเนาะ หัวก็ได้มานี่ล่ะจ้า แต่ว่ามาเบิ่งเลขแล้วจะมาเข้าคักเข้าแน่จ้ะจ้า นี่เด้อจ้า งวดที่มันออก 97 เนาะ งวดที่มันออก 97 ก็เข้าจ้า บาดนี้งวดมื้อวานนี่ก็เข้าอีก เบิ่งนำกันเด้อค่ะ หัวก็ได้มา เลขก็สมาแม่นคักแต่ว่าซั่นดอก แต่ว่าคุณแม่ คุณแม่ใจบุญ คุณแม่ดวงเฮง เพิ่นก็ส่งมาให้แม่พิมพ์ เลขสิออกแล้วจ้ะ เพิ่นส่งมาให้ มาให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดหน้าแม่เพิ่นจะให้อีก แต่ว่าเลขเพิ่นมาช้าๆ เด้อ เอฟซีเด้อ มาช้าขนาดจ้ะ บ่ายโมงพุ้นละ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้ นี่เด้อจ้า เลขเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะ เกือบบ่ายโมงแล้ววะ คุณแม่เพิ่นส่งมาให้ ติ้งตึ้งตึ้งตึ้งมาเลยจ้ะ ล่าสุดเลย สุดท้าย โค้งสุดท้ายคักแน่ เลขใกล้สิออกแล้ว มาล่างเน้นๆ 17 71 วิ่งล่าง 1 กับ 7 เพิ่นว่า มันจะมาคักแน่ ที่แม่พิมพ์ว่า เพิ่นก็ได้เลขวิ่งจากงวดนี้ เลขสามตัวเพิ่นก็เข้าอยู่ แต่ว่ามันโตด เป็นตัวโตดเนาะค่ะเนาะ มันวิ่งตัวละ คันถูกก็สิได้เงินแสนนี่ล่ะวะ เพิ่นว่านี่ บ่แม่นวิ่งว่าเป็นเงินแสนเด้ คันถูกสิได้เงินแสนจังซี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ มันปะตรงเลขแม่พิมพ์พอดี เลขแม่พิมพ์มัน 07 เลขเพิ่นเป็น 17 ก็เลยจัดหนักใส่กันเลยจ้ะ ก็เลยโชคดีไปเนาะค่ะเนาะ ของแม่พิมพ์บัดเข้า คันแม่นออก 17 ก็สิได้คักแน่ หมดช่องเลยจ้ะ คนซื้อ 17 หลายเด้อ แต่ว่า 07 นั่นคนบ่เชื่อเนาะค่ะเนาะ เอฟซีก็บ่ค่อยมักกันล่ะจ้ะ บ่ค่อยมักเลขติดศูนย์งวดนี้ เดี๋ยวจั่งใดคุณแม่เพิ่นจะส่งมาอีกเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอแหน่เด้อแม่เด้อ ส่งมาแบ่งปันอีกแหน่เด้อจ้ะ นี่งวด 75 เด้อค่ะนี่ 75 ก็ออก เพิ่นก็วิ่งคือกันจ้ะ เพิ่นก็ได้เงินแสน เพิ่นเข้าทั้งล่างทั้งบนเด้อจ้ะ งวด 17 กุมภานั่นก็ได้ ได้ทั้ง 97 ทั้ง 57 เลขเพิ่นมาล่าสุดจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจะให้ดอก แม่เพิ่นว่าเดี๋ยวจะแบ่งปันคือเก่านั่นละ แต่ว่าบ่ถูกอย่าว่าให้แม่เด้อ เพิ่นว่า บ่เป็นหยังจ้ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ได้โตดอยู่จ้ะนี่ 095 มันออก 905 บ่ขี้ร้ายจ้ะเลขเพิ่น แต่ว่าปฏิทินก็คักบ่หยอกคือกันจ้ะ มาแรงคือกันปฏิทินก็ได้ 05 07 เข้าเต็มๆ จ้ะ 1 มีนาคม หัวกะได้มา พ่ออุทิศก็ได้ ให้มาช้าคัก นี่ของงวด 97 เด้อค่ะ ก็เข้าเต็มๆ คือกันจ้ะ งวด 17 กุมภาพันธ์ แนมไว้นำกันเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ แม่พิมพ์กับหัวกะได้นี่ล่ะ แต่ว่านี่เด้อ งวดหน้า 16 มีนาคม ตัวนี่ล่ะจ้ะ 93 78 83 23 18 28 เอาลุ้นไปนำกันว่าจะมาบ่ แนมเบิ่งไว้จ้ะ จะแม่นคือสองงวดที่ผ่านมาบ่ ตามที่อันแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศเบิ่งไว้นี่จ้ะ แต่ว่าเลขออกวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ มันจะมาตัวใดอีก งวดมื้อนึงนี่ก็ออกวันอังคาร เป็นจั่งบุญอยู่ แม่พิมพ์ก็ยังชนะอยู่ สู้ได้อยู่ เข้าเต็มๆ ทั้งบนทั้งล่างของพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ นี่จ้ะ เข้าคักเข้าแน่เนาะ ทั้ง 05 07 ปฏิทินอีหยังคือโพดแท้ ตามต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้ด้วยจ้ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย มีหยังก็เว้าสู่กันฟัง แบ่งปันกันจ้ะ จั่งใดให้กำลังใจกันไป ผู้ใดถูกก็ดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่ถูกก็บ่เป็นหยังจ้า เฮาก็เล่นพอได้ฟัง เลขก็มีเข้ามีหลุดจ้ะ คันเข้าก็ดีใจไป ยามมันหลุดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ งวดหน้าก็สู้ต่อ ก็เบิ่งไปหลายๆ อย่างหลายๆ แนวทางช่องทางจ้ะ หม่องใดเพิ่นแม่น หม่องใดเพิ่นเด็ด แม่พิมพ์ก็จะตามต่อมาให้เบิดละ ผู้เพิ่นฝันถูกกักตัวนั่นก็ฝันแม่นอยู่เด้จ้ะ ให้มา 15 กับ 26 เนาะ ฝันเกี่ยวกับวัด แต่ว่าเพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นมาหา มันก็ออก 905 เต็มๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าเอฟซีว่าเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็นกัน พากันไปซื้อ 15 หลาย ผู้เฒ่าก็เป็น 9 เพิ่นว่า พ่อมาหาก็ได้ เพิ่นเสียชีวิตแล้วก็เป็น 0 ผู้ชายก็เป็น 5 เข้าเต็มๆ ยังพากันเอาบ่ได้ เพิ่นก็จัด 15 พุ้นแล้วหลาย 15 25 26 ว่าซั่น <laughs> ก็ฝันเกี่ยวกับวัด ก็ซื้อเลขวัดเมิดบ้านเมิดเมืองเนาะค่ะเนาะ เอา บ่เป็นหยังจ้ะ ตามต่อ จั่งใดเพิ่นก็สิให้คือเก่านั่นล่ะจ้ะ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ งวดสิมานี่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ มักก็ตามเด้อ แนมไว้ก่อนก็ได้ มันหัวก็จะเลขออกเนาะค่ะ มีแนวทางมาให้เบิ่งกันไว้ก่อน เข้าคักเข้าแน่ 16 มีนานี่แหละ 93 78 83 23 18 28 8 คือมาแรงเถอะจ้ะ เอฟซีโชคหมานนำกันทุกคน เดี๋ยวพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็จะไปขอมาให้ใหม่ละจ้ะ หม่องเพิ่นฝัน คุณยายก็ฝันแม่น คุณตาก็ฝันแม่น แต่ว่ามันขึ้นลงแต้มหนึ่งคือกัน แต่ว่างวดนี้ตาอุทิศเต็มๆ 05 เพิ่นนั่น หามศพก็หามคักหามแน่ ออกอีหลีจ้ะ บ่คลาดบ่เคลื่อน แม่พิมพ์ก็ฝันเห็นองค์ ร.10 อายุเพิ่นก็ออกอีหลีเนาะจ้ะ 69 70 ว่าซั่น ก็ซื้อขึ้นซื้อลงออกอีหลีจ้ะ แต่ว่านี่ล่ะของปฏิทินเนาะค่ะเนาะ งวดสิมานี่น่าจับตามองเลย
ต่องวด
ให้ต่องวดจันทร์ เป็นของที่งวดออก 97 นี่เป็นของงวด 1 มีนาจ้ะ เลขเพิ่นมีซ้ำนี่ล่ะ
เต็มๆ เลยนี่ เห็นบ่ ทั้ง 05 ทั้ง 07
พ่ออุทิศคือไปได้มาช้าแท้
เอา กันนี่เด้ ได้มากันนี่ก็เอาแต่แม่
แต่ว่างวดสิมานี่
เห็นบ่นี่
93
83 78 23 18 นี่ลำเลขสี่คู่ห้าคู่นี่เห็นบ่
เลขออกวันศุกร์
เข้าล่างเนาะ เข้าบน แม่นเลยเหรอ แม่นมือเลยเหรอนี่
เลขออกวันศุกร์ เอาเบิ่งแนมไปนำกันจ้ะ
โอ้ย คือเขาคักเขาแน่
ตามที่เห็นได้มานี่สองงวดเต็มๆ
แล้วตั้งแต่พี่ ตั้งแต่
แม่นบ่
ตั้งแต่พี่เลย
แต่ว่าเฮาหัวก็ได้มาปฏิทินน่ะ เฮาก็เลยบ่ได้ลงให้เอฟซีเบิ่ง
นะ เบิ่งบ่แม่นสิเว้าสู่เจ้าฟังพี่ แม่พิมพ์ อันนั้นซื่อๆ เด้อ
แม่นบ่
ถึงว่าข่อยว่า
ไปได้มาช้าโพดจังซั่นแล้ว บาดนี้งวดนี้เอาคักๆ เนาะพ่ออุทิศเนาะ เต็มๆ เค็งๆ เขาฮอด 159 ว่าซั่น เบิ่งย้อนหลังไป โอ้ย เพิ่นจะมาให้ช้าแต่พ่ออุทิศไปอยู่ไส <laughs> นี่เด้อจ้ะ ก็ให้โชคให้หมานนำปฏิทินนำโชคเด้อค่ะเด้อ งวดนี้กับ
นำโชค
นี่ล่ะจ้ะ แนมเบิง แนมเบิง เลขมีซ้ำนี่ล่ะ หกตัว เข้าบนเข้าล่างก็น่าลุ้นจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ